สวัสดีครับ ที่นี่คือดาวโลกนะครับ พิกัดประเทศไทย วันนี้เจอแดดที่ร้อนขนหัวลุกจนมือถือดับนะครับ เพิ่งจะเปิดเครื่องได้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถสองนะครับ เอส ซี สายใต้ใหม่นะครับ มาดูผลงานนะครับ นี่โสธรแปดสิบปีกรมตำรวจ อันนี้เป็นเนื้อเงินขัดเงา อันนี้ขาวเดิมสวย นี่ขาวเดิมสวยนะกล่องนะครับ กล่องสียังสดใสอยู่นะ แต่ว่า อ่าเขาเรียกว่าลิ้นลิ้นสปริงเขาหลุดนะ กล่องลิ้นสปริงเขาหลุดนะฮะ อ่า นะฮะ แต่ว่าพระนี่เป็นเป็นเนื้อเงินขัดเงาขาวๆเดิมๆนะครับ ต่อมาเป็นพระชัย จริงๆมีส่งมีคนส่งมาขายอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะซื้อให้ดู ถ้าเป็นซองเดิมนะครับ แล้วเปรียบเทียบราคาที่สนามเขาขายกันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบเนี่ย ที่สนามเขาขายกันเนี่ย มันจะเป็นฟอร์มประมาณนี้ เห็นไหมฮะ มันจะไม่ติดหน้านะเนี่ยหน้าตาไม่ติดนะแบบเนี้ยนะจะขายเห็นซื้อก็ซื้อขายกันอยู่ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปจนถึงสามร้อยห้าสิบ พระพิธีใหญ่แล้วแต่คนขายบางคนก็เปิดห้าหกร้อยอ่า ผมก็ซื้อมาเทียบให้ดู พี่พี่พี่ดูใบหน้านะ อ่า เพราะว่าบางคนนี่พระชัยไม่ใช่สามสี่ร้อยเองเหรอพอดีเห็นเมฆขายเจ็ดแปดร้อยอย่างนี้นะฮะ ก็ถ้าแบบนี้ผมก็ซื้อแค่นะครับ ไม่เกินร้อยห้าสิบถึงสามร้อยไม่เกินนี้ ผมก็จะขายได้อยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเห็นไหมอันนี้คือไม่ติดหน้าตานะปะเขาปั๊มเยอะ อ่า แต่ถ้าเกิดมันแพงขึ้นอีกหน่อยเห็นไหมฮะ คราวนี้มันจะติดตาติดจมูกเห็นไหม ติดตาติดจมูกเม็ดพระศกชัด อันนี้ผมก็จะจะขายแพงขึ้นกว่าหน่อยนะฮะ แล้วก็ซื้อสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่นะ เอาให้ดูว่าสภาพมันต่างกันอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเป็นพระชัยอย่างเดียวแบบนะ เห็นบอกบางคนบอกว่าไม่ขายเจ็ดร้อยเลยเหรออะไรอย่างงี้นะเขาขายอยู่สี่ร้อยเองสามร้อยห้าสิบเอง ผมก็ขายนะสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบแต่จะเป็นประมาณนี้ซองเดิมๆนะฮะ ต่อไปนี่นะครับ อันนี้มีคนถามไว้นะ เรื่องราคาเอาไว้ทีหลัง ขอให้สวยจริงนะ พี่ๆดูเลย ดูด้วยตาเลยนะ นี่ครับ ไม่ต้องฟังผมบรรยายก็ได้ พี่ๆดูเอาเลยนะของจริงนะฮะ นี่ครับ นะฮะต่อไปเป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพนะองค์นี้ผมตามมาสี่วันแล้วนะครับ เหรียญนั่งทับตะกรุดปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เนื้อทองแดงรมดำองค์นี้ผิวดำเดิมแล้วก็สภาพสมบูรณ์ด้วยนะสมบูรณ์ด้วยดำเดิมด้วยสมบูรณ์ด้วยนี่นี่นะครับนะต่อไปเป็นจำปีสี่ห้าวัดจุฬามณีนะครับท้าวเวสสุวรรณโน อันนี้จะเป็นโค้ดนิยมก็คือเป็นเหลงยาว และองค์นี้คือสวยเดิมประหลอดมือจมูกเข่าเต็มเปี้ยผิวเต็ม สวยเดิมประหลอดนะอันนี้ก็จะซื้อแพงกว่าหน่อยนะซื้อแพงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ หลายๆร้อยแต่ว่าเราได้สวยจบเลยนะ เหรียญบัวใหญ่องค์นี้เนี่ยมาคู่กับวัดลวกที่ดูนะฮะพระบ้านนี้คือโหดจริง นะฮะได้มาแค่สามเหรียญนะจากบ้านนี้นะ นะครับแล้วก็น้องน้องไปซื้อมาแล้วก็น้องเอาไปขอไหลต่อขอตัดต่อจากน้อง นะครับดำแล้วสวยหายากนะฮะนี่เห็นไหม ปกติเราจะได้สวยแดงเนาะบัวใหญ่สวยๆจะเป็นสีแดงนะเห็นไหมลมดำแต่สวยเนี่ยเนี่ยนะฮะ ไม่ค่อยได้นะครับก็เลยหวดมานะครับต่อไปเป็นอันนี้ นะกระไหลเดิมจัดๆบ้านๆแล้วก็พร้อมกรอบเงิน เก้าสิบสองจุดห้า พร้อมใช้เลย นะแต่ว่าข้างหลังเนี่ยเขาจะมีกระไหลเปิดนิดนึงเห็นไหมฮะตรงข้างหลัง นิดเดียวเป็นรอยๆดำๆนะนะพระมันบ้านๆนะ นี่นะครับแต่ทั้งผ้าทั้งกรอบเนี่ยผมซื้อมาแค่ สองพันเก้าร้อย ไงคือมันถูกอยู่แล้วนะผ้าพระเปล่าๆแล้วกระไหลไม่เปิดเนี่ยมันเปิด สามพัน กว่าใช่ไหมแต่กรอบเงินพร้อมเลี่ยมกันน้ำก็พันอยู่แล้วอะครับ อ่าแต่อันนี้ก็ซื้อมาแค่ สองพันเก้าร้อย ก็น่าจะแบ่งไว้ไว้ได้ นะเผื่อใครอยากได้ไปพร้อมใช้ นะครับต่อไปเป็นนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี ออกวัดดอยพระธาตุสบฝางนะครับอันนี้จะเป็นมีโค้ดนะมีโค้ดก็จะ อ่าแพงกว่าไม่มีโค้ดนะครับนี่นะ เดิมๆนะแบบนี้ก็ สองพัน นิดๆครับ สองพัน กว่าๆนะครับสวยๆนะต้องสวยนะถ้าไม่สวยก็ไม่ถึง สองพัน นะส่วนอันนี้มาจากบ้านเดียวกันกับวัดลวกแล้วก็บัวใหญ่แต่ว่าองค์นี้เขาจะ เขาจะเป็นโทนดำเหมือนบัวใหญ่อะนะดำดำดุเห็นไหม สวยแบบดำๆนี่ นะนี่ครับดุดุนะแต่อันนี้ซื้อราคาปกติไม่ได้ ไม่ได้อะไรนะครับแล้วก็ชุดนี้ครับชุดประทับใจ นะฮะคุกเข่าสามชายทั้งหมดเลย นะครับนี่นะแต่ต้องซื้อยกเท่านั้นแต่มันยกได้อยู่แล้วเพราะมันสวยจัดทุกเหรียญ สวยจัดทุกเหรียญแต่ว่ามีเหรียญหนึ่งที่มันเป็นอ่ารู้สึกว่าจะได้สามชายใหญ่มาสององค์ นะครับที่เหลือก็จะเป็นสามชายปกติอันนี้สวยมากชุดนี้ คุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะอันนี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเรียนพร้อมกล่องอันนี้ซื้อไปฝากน้องยุ่ง นะครับอ่าสวยพร้อมกล่องนิรันตรายที่ไม่ใช่ตอรอวันก่อนคนถามในไลฟ์ YouTube ว่าอ่าอยากได้นะแต่ตัวเองไม่ได้เป็นตอรออ่าเป็นพลเรือนธรรมดาก็เลยอยากได้ที่เป็นแบบไม่ตอรอผมมีแล้วก็ทีเด็ดด้วยคือเลขสวยมากเลขหนึ่งสองหนึ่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 งนี่ครับเลขอันนี้นะแต่แต่ขี้เกียจเปิดนะไปเปิดลุ้นในไลฟ์แล้วกัน เฮ้ยทำไมพระผมหล่นเหรอรู้สึกว่ามีเยอะกว่านี้นะ เอา บันเทิงละ นะครับเบื้องต้นคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกันพี่ๆนะครับ นี่นะ ก็จะมีมาจากทางบ้านก็คือมีปู่โต๊ะเลี่ยมทององค์หนึ่งจากทางบ้าน รอลุ้นว่าวันนี้จะมาถึงไหมถ้ามาถึงนี่คือราคาไม่แพงแน่นอนปู่โต๊ะองค์นั้น นะเพราะว่าทองขึ้นนะฮะลูกค้าทำทองเกือบสลึงทองทองสลึงหนึ่ง นะทองร้านทองด้วยแต่ผมซื้อมาแค่ราคาน้ำหนักทองส่วนพระก็ตีราคาแบบเบาๆถ้าได้ยังไงก็ลุ้นกันอีกทีก็เรียกว่าแผลแก้มือนะเมื่อเดือนก่อนนู้นผมเพิ่งซื้อปู่โต๊ะเลี่ยมทององค์หนึ่งมันไม่แท้ไง นะโดนไปหมื่นกว่าบาทก็ ไม่เป็นไรนะฮะพระเก๊ก็ยังโยนกล่องไป นะครับส่วน องค์นี้จะเป็นงานแก้มือนะ อันนี้นี่เราขายไปเองแล้วก็เราตรวจสอบรูปภาพตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแท้แน่ นะแต่ลูกค้าซื้อพระเปล่าไปแล้วไปทำทอง อ่าเดี๋ยวยังไงถ้าได้มาเดี๋ยวผมอัปเดตแต่วันนี้คือหน้าพระนี่คือสวยมากนะครับประทับใจมากก็คือพ่อแดงตระกูลพ่อแดงคุกเข่า นะครับแล้วก็มหาปลัยวัดลวก นะครับ นี่อันนี้สวยจริงนะครับสวยหลายเหรียญเลยครับสวยแทบทุกเหรียญเลย นะฮะมีแค่สภาพกลางๆแค่คำรามเพราะกระไหลข้างหลังเปิดนิดหน่อยแต่มันได้พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้แล้วก็ราคาไม่แพง นี่คู่นี้ก็สวยเห็นไหมบัวใหญ่ดำแล้วลุ้งน่ะไม่ค่อยได้นะผมชอบเป็นพระดำสวยไง แล้วก็อันนี้ก็ขาวดีครับขาวดีแล้วเป็นเนื้อเงินขัดเงาด้วยนะอ่าเนื้อเงินขัดเงาก็จะนิยมกว่าพ่นทรายนิดนึงเห็นไหมนี่ นะครับอ่าฝากติดตามช่องเมฆินชาแนลด้วยนะครับวันนี้อาจจะยุ่งๆหน่อยถ้าตอบข้อความใครช้าต้องขออภัยนะครับพอดีวันนี้บินเดี่ยวฉายเดี่ยวนะครับผมอ่าขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ